รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่นะครับพี่น้องครับ เจ้ามดคันไฟนะครับ ตัวนี้เจ้ามดคันไฟ นกในโบมาจากบ้านนะครับ ที่สะเดา เป็นนกป่าเดียวกับเจ้ามดหนามนะครับ เจ้ามดหนาม เจ้ามดแดงนะครับ พี่น้องครับ นั่นนะครับ ตัวนี้ยังอายุกรงยังไม่นานที่นะครับ จะมาฝึกทำนกต่อนะครับพี่น้องครับ เจ้ามดคันไฟนะครับ ลิ้วนะครับพี่น้องครับ เป็นนกลิ้วแกมนะครับ ในป่านี่คือเจ้าลั่นทมนะครับพี่น้องครับ เจ้าลั่นทม ส่วนตัวนู้นคือเจ้าขวัญแก้วนะครับพี่น้องครับ นะครับ เจ้าลั่นทมนี่เฉลย 5 เดือนนะครับพี่น้อง ประมาณ 4-5 เดือน 4 เดือน 5 เดือนนะครับ เจ้าลั่นทม เจ้าขวัญแก้วนะครับ เจ้าขวัญแก้ว เฉลยตัวที่ 20 นะครับ ครับ วันนี้ก็ให้ชมเจ้ามดคันไฟนะครับ เปิดตัวเจ้ามดคันไฟนะครับ สักพักจะพาฝึกนะครับพี่น้องครับ นะครับ ก็จะเป็นนกหลิ่วนะครับ หลิ่วแก้ม หลิ่วเฟืองอะไรสักอย่างนะครับพี่น้อง คันหลิ่วแล้วก็คันใส่กุก แล้วก็ไปหลิ่ว แล้วก็เข้าไปใส่กุกนะครับพี่น้องครับ จะเวียนอยู่แบบนั้นนะครับพี่น้องครับ หลิ่วเฟือง นะครับ ผมไม่เปิดป่าให้มันนะครับ เพราะว่ามันยังตื่นนะครับ ตอนนี้มันยังตื่น ผมเพิ่งเอามาจากบ้านนะครับ มันอยู่แต่ในป่านะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่เจ้าขวัญแก้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตนะครับ เจ้าขวัญแก้วนะครับ มันเป็นนกที่คล้ายๆ จะมีจุกขึ้นมานะ บนเขามันนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับ ที่ข้าง ที่หลังตานะครับ นั่นนะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นขนแต่มันอยู่ไม่เรียบร้อย แต่มันอยู่พันนั้นตลอดนะครับพี่น้องครับ ผมไม่ทราบว่าอาจารย์ท่านไหนเคยเห็นเคยรู้จักไหมนะครับ ว่านกอันนี้เขาเรียกนกอะไรนะครับพี่น้อง มีทั้งสองข้างนะครับพี่น้อง จะไม่ใช่ข้างเดียวนี้ ข้างนี้ก็มีนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ มวยเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ อีกข้างก็มีนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับ นั่นนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นนะครับ นั่นนะครับ ที่บนตานะครับ หลังตาเป็นเล็กน้อยนะครับ มันจะขึ้นเนี่ยครับ มีทั้งสองข้างนะครับ มันจะอยู่แบบนั้นตลอดนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับ อีกข้างหนึ่งก็มี เพราะมันมีตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นไม่มีนะครับพี่น้อง ทีแรกผมเข้าใจว่าขนมันจะไม่เรียบนะครับ นี่นะครับ นั่นนะครับ ทั้งสองข้างนะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องรู้ว่าเขาเรียกอะไรครับ พี่น้องช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ประแป้งนะครับ ประแป้งทั้งสองข้างนะครับ เข้าที่ตามใต้ตานะครับ ตอนนี้ผมได้ที่สนามกีฬานะครับ ตัวที่ 20 ถ้าพี่น้องจำได้นะครับ เฉลยตัวที่ 20 คารมจัดมากเลยนะครับ ตอนนี้นกของเจ้ามดงามนะครับ วันนั้นผมได้ครบ 500 ซับนะครับพี่น้อง ซึ่งผมไปต่อนกตัวนี้ ผมเลยให้ชื่อว่าเจ้าของขวัญนะครับ แต่ว่ามันมีกระหม่อมแก้วด้วยนะครับพี่น้อง ผมเลยเรียกว่าเจ้าขวัญแก้วนะครับ นี่นะครับเจ้าลันทมเจ้าของเสียงคูเมื่อกี้นะครับ เจ้าลันทม นะครับพี่น้องเลยถ้านับปีกสวยงามมากครับพี่น้องครับ มีขนนดแมวแล้วก็มีกูโซน มีหางมีขวางหนึ่งคำนะครับพี่น้องครับทุกยกจะมีขวางหนึ่งคำนะครับพี่น้อง ดูนะครับ นะครับพี่น้องครับเจ้ามดคันไฟนะครับตอนนี้ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับพี่น้องครับ สักพักผมจะพาออกฝึกนะครับให้มันชินพื้นที่แล้วก็ ให้มัน คุ้นเคยกับผมสักนิดก่อนนะครับมันอย่างดินนะครับกับผมมันเป็นนกป่านะครับพี่น้องครับ ในผมใต้ผมขยายซูมกลองก้าวมานะครับพี่น้องครับ นะครับ ไกลๆจะหมดแดงนะครับพี่น้องครับ ดุดันดุดันจัดจานครับพี่น้องครับ ส่วนตัวนี้ก็นกสวยงามผมนะครับเป็นเป็ดแก้วนะครับเปื่อหน้ามันนะครับ ก็เคยลงไปทิ้งเลยนะครับเจ้ามดตะน้อยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เป็ดแก้วนะครับ ใส่การุมนะครับตัวนี้ต่อดินได้นะครับแหมเป็นแหมมาเล่ ไส้มาเล่นะครับเป็นแหมมาเล่ต่อดินนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นั่นนะครับ เสียงกันของเจ้ามดคันไฟนะครับ ริ้วนะครับริ้วแก้วริ้วเฟื่องนะครับพี่น้องครับ ครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวเจ้ามดคันไฟนะครับพี่น้องครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องบังยาซีนแล้วก็จะเดินตายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ